ไม่เห็นไม่เห็นหรอ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยหมดเลย
ใช่ครับ วันนี้เรามาชาร์จคนในโหมดคุ้มกัน มาจากไหนไม่รู้จริงจัง ถ้าไม่บอกโหมด ผมนี่นึกว่าสงครามโลก
มามากิฟเนี่ยตามมา
เจ็ดไป บอดเหรอ
ไอ้ยเนี่ยคนด้านหน้ากิฟด้านหน้ามีคนไฟฉายด้วย
ไม่ใช่ เออ บอดหรือคุณมันอ่ะ
ตาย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 
เอ้าเมื่อกี้คนเหรอ แล้วไม่ยิงแล้วเขาก็ยืนเลงมาก็นึกว่าบอดก็เลยไม่ยิง
ใช่ใช่
อุ้ยโหด้วยฮะ เอ้ย
ใช่เหรอ ปลาแฝดอย่างนี้ใช่เหรอ
ไม่รู้มีแต่มีเพิ่ม
โอ้แซ่บเลย
อ๋อ
แล้วพวกผมก็เสียเวลาตรงนี้นานมาก ผมเลยเปลี่ยนแผนว่าจะไปฟาร์มห้องผอ
ไปเราไปตามเสียงปืนกันไหมตามเปิดนี่ก่อน
ไปเปิดนี้ก่อน
เฮ้ยเนี่ยนี่มันมีโอกาสเจอคีย์กงคีย์การ์ดเนี่ย เชี่ยมุมอะไรเนี่ย เว็บบอทอะจริงๆมันเว็บดังอย่างเงี้ย
โอ้บอด
<laughs> เอาวิ่งล่าเลยเงี้ยไม่สนแล้ว
โอ้ยบอดก็แปลก
ดีแม็กอยู่ยีแม็กอยู่ <laughs> บอทก็แปลกแล้ว ทิม
นี่ไง
สวย เอ็ม พี เอ็กซ์
เนาะดูได้มีหนูทองไหม
เฮ้ย เอ็ม พี เอ็กซ์ ว่ะ ตกใจนะอีกอะ
ไหนๆคนก็ไม่มีแล้ว อย่างนี้ก็เสร็จผมแล้วกัน
ไอ้ถังน้ำมันเนี่ยมันทำไมทิ้งแม่งไม่ใช่อ้าวตายเลยโดนน้ำโดนเหลี่ยม
เรียบร้อยครับ โดนหนูจิก
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
ข้ามมันได้อ๋อ
อ้าว
มันกำลังลูกเป็นมันเร็ว ลูกปิวแล้ว
โอ้แซ่บเลยอย่างเงี้ย
เรียบร้อยเลย
และในระหว่างที่เพื่อนผมค้นกระเป๋าอยู่ ดันมาโดนจิกซะง่ายๆ
ไอ้ศพนี้เขาเคลียร์หมดแล้วนะงั้นเราไปดูศพไอ้แจ็คงั้นเราไปดูศพเขาแทนนะ เฮ้ยบอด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 ก็แปลก
โอ้โหบอดบอด
ดู replay ด่วน
แล้วคุณผู้ชมดูมันทำครับ
ทรงย่องอีกแล้วอะไอ้ที่มายิงเขาอะ
โอ้โห ผมแล้วปวดหัวเลย
เอามาได้ไง ว่าเจ็ดเนียนคิด
ฮะ แบ่งมากับเพื่อนเปล่า
ก็ได้เนียน